Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้เจอกับ Mr.Morgan อีกแล้วครับ มาสอนกีต้าร์อีกแล้ว วันนี้นี่ครับผมมาแนะนำเทคนิคการใช้คาโป้นั่นเองนะครับ ปกติเวลาเราเล่นไม่มีคาโป้นะ สมมติเล่นคอร์ด C บางคนเล่นได้คอร์ด C เอ้าแล้วคอร์ดอื่นๆน่ะเล่นไม่ได้ หรือว่าเสียงมันต่ำไปอยากจะเพิ่มให้คีย์มันสูงขึ้นทำยังไง เขาก็ใช้เจ้าคาโป้นี่แหละเข้ามาเล่นนะครับ เช่นผมจะเล่นคีย์ D นะครับ ก็ต้องเล่น เมื่อกี้เล่นคีย์ C เป็นไง แต่พอเสียงเพิ่มขึ้น ใช้เทคนิคคาโป้เข้ามาช่วยได้ครับ เช่น อยากจะเล่นคีย์ D ใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้นมา 1 เสียงจาก C เป็น D นะครับ ก็ใช้คาโป้เนี่ยหนีบเข้าไปที่ช่องที่ 2 แล้วดูว่าสายมันโอเคไหม พูดง่ายๆมันก็คือเหมือนแทนเจ้าตัว nut ตัวนี้นะครับ จากที่เราจับ C เมื่อกี้ คราวนี้ผมก็จับ C เหมือนเดิมนะ แต่เปลี่ยนตำแหน่งละ เพราะว่าคอกีตาร์โดนตัดออกไป <laughs> นึกออกไหมฮะ โดนตัดไปตรงนี้ละ เริ่มนับที่ช่อง 1 ใหม่ ตรงนี้เป็นช่อง 1 ช่อง 2 3 เนี่ยนะฮะ ฉะนั้นช่อง 1 คอร์ด C เราก็จับเหมือนเดิมเลย ถ้าใครมีความรู้เรื่องโน้ตก็จะเห็นว่าตรงนี้จากที่เป็นจับอย่างนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็น C พอกลับเข้ามาอย่างนี้เป็น D เลย ทั้งที่เราจับคือฟอร์มของคอร์ด C นั่นเองนะครับ ก็คือจับคอร์ด C แหละนะฮะ นี่คือคอร์ด C แต่เสียงเป็นเสียง D คือสูงขึ้นมา1เสียงนั่นเอง จับคอร์ด C เหมือนเดิม นี่เป็น A minor นะครับ แต่เสียงจะเป็น B minor เพิ่มขึ้นมา1เสียงนี่ นี่เป็นคอร์ด G นะ แต่ผมจับตรงนี้ก็คือเป็น F เพราะว่าอะไร เพราะว่าคอกีตาร์เรานับตรงนี้แล้ว ผมจับฟอร์มเป็น G เห็นไหมครับ เป็น G แต่เสียงเป็น A แล้ว ฉะนั้นการใช้คาโป้ก็มาช่วยทำให้เราเล่นเสียงหรือฟอร์มเดิมคือ C A minor F G เหมือนเลย เหมือนที่เล่นตรงนี้ C สมมติว่าผมเล่นอยู่ 4 คอร์ดนี้นะ ผมเล่นเพียงแค่นี้ A minor F G พอไปถึงเพลงนี้คีย์ D เฮ้ยทำไงล่ะคีย์ D ยังไม่ได้ฝึกมา หรือว่าเสียงมันไม่ได้ใช้คาโป้เข้าไปครับ เล่น ที่ช่อง2นี่ แต่ เล่นคอร์ดฟอร์มเดิมครับ C เห็นไหมครับ ก็กลายเป็นว่าผมเล่นฟอร์มคอร์ดฟอร์มเดิม แต่เสียงเปลี่ยนเป็นจาก C เป็น D คราวนี้ผมก็จะเปลี่ยนอีกเหมือนกัน ถ้าเป็นเล่น E เราทำยังไง E ก็เลื่อนมาเลย นี่ 1 2 3 4 จับคอร์ดเหมือนเดิม แต่เสียงเป็น E นะครับ นี่คือคอร์ด E แต่ฟอร์มเนี่ยผมจับเป็น C อยู่ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ก็คือคอร์ด A minor เพราะว่านี่ฮะ แต่เสียงนี่เปลี่ยนไปนะ สูงขึ้น F แต่ในนี้เป็น A นะ ดูสิครับ A G แต่เป็น B ฉะนั้นผมเล่น4คอร์ดนี้ครองโลกได้เลย คุณบอกว่าคุณจะเล่นคีย์ E นะ แต่ผมจับคีย์ E ไม่เป็นน่ะ ได้4คอร์ดนี้ <laughs> จับเป็นอยู่ในคีย์พวกนี้ทั้งนั้น ก็เอาคาโป้มาใส่เข้าไปแล้วก็เล่น เขาจับคอร์ด E คุณจับคอร์ด C เลย เสียงมันเหมือนกันครับ เสียงมันเพิ่มขึ้นไปนั่นเอง เราคิดง่ายๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย คาโป้ก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็คือ nut เจ้าตัวเนี้ย ก็เหมือนมีคนมาอยู่เงี้ย แล้วก็เราจับ แต่พอเราเลื่อนฟอร์มนี้เข้ามา ปรากฏว่าตรงนี้ไม่มีไงครับ เลื่อนเข้ามาไม่มี งั้นเราเลื่อนโดยใช้คาโป้เนี่ยคาดเข้าไป นี่พอคาดเข้าไป ก็มาแทน ฉะนั้นเราจะเล่นมาถึงไหนก็ได้ จะเล่นมาถึงนี่ก็ได้ อ่ะ นี่ก็ D minor นะ เพราะว่า ฟอร์ม D minor แต่เสียงนี่ไม่ใช่นะ เสียงเป็น A minor นี่เป็น F แต่ไม่ใช่ครับ เพราะเสียงนี่เป็นเสียงของ C แหละ ฉะนั้นเราแค่จำว่าเราเล่นคีย์ C เพราะว่ามีคาโป้อยู่ แต่เสียงไม่ใช่ เสียงเปลี่ยนเป็น เสียงของเขาจริงๆตรงนี้นะครับ ฉะนั้นหลายๆศิลปินเขาก็ใช้คาโป้เนี่ยเข้ามาช่วยในการเล่น เขาอยากจะเล่น picking style ของคีย์ธรรมดาคีย์ C เนี่ย แต่ C มันจับอยู่ตรงนี้มันต่ำไปอ่ะเขาอยากจะให้อยู่ตรงนี้ ซึ่งก็เป็นตรงนี้ก็จะกลายเป็นคีย์ E ขึ้นมาทันที แต่เล่นฟอร์มของคีย์ C เห็นไหมครับ ก็จับคอร์ดเหมือน pattern เดิมๆ แต่ ปรับเสียงให้สูงขึ้นเท่านั้นเอง นี่คือประโยชน์ของคาโป้นั่นเองครับอ่ะเวลาหมดแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย